คันไปเรียนพิเศษมันก็ดี เห็นบ่เขาไปเรียนพิเศษ ไปเรียนพิเศษนี่ไปเรียนภาษาอังกฤษ
อายุกินบ่ มันแม่นมันขึ้นมานอนแล้ว
ย้านแต่ไปเรียนพิเศษไปเนาะ คนจั่งใดคือเป็นจั่งซั้นวะ หมู่สิไปเรียนพิเศษ บ่ไป
ไปไหน คันตลกเด่นกูกินอยู่ ใส่กะทิพร้อม
ใส่กะทิ
เฮ้ย น้ำตาลนิดหน่อย แล้วมันก็แซ่บอยู่แล้วนะ
หยิบ บ่เห็นหุง เดาไปเลย
อยากไม่กินแล้ว เสียดายดิ
คือซอส กินหยังอีกเนาะบาดนี้ กินหยังอะล่ะ กุ่มๆ
ยำเนี่ยงูเปื่อยๆ เป็นพลาสติกก็กินเนี่ย
ยำกุ่มๆ เลย
อันนั้นเบิ่งมันน่ะเก็บกินหยัง เป็นหยัง
ได้
เอ้าได้ได้ล่ะ
ได้หมด
เอามาทำไมคือเอาไปเร็วแท้
เอามาหยัง
โอ้ย
มาร้อยขาบเอาที่ย่ามเลย
ย่าเห็นมันย่างมาอยู่ย่าก็ลืม
มุนหมดเลยวะ
จะเป็นตาสร้างค่ะ เอามาล่ะเอาน้ำมึงมา
ก็เลยหาเดียวอย่างนี้
นั่นๆๆเดี๋ยวมานี่โอ้ยก็น่ามันได้ยังได้ธรรมดาได้เลยล่ะได้ในหล่อนยาเปล่ามึงในไม้ถุงทองขัดเงิน
มันบ่เป็นได้แน่นอน
น้ำบักลาล่ะได้ในหล่อน
ได้ปกติ มันก็เป็นได้ที่ล่ะ
ไม่จักได้ในหล่อนซั่นบ่
ฮู้จัก แต่มันเป็นได้เหมือนกัน มันกว่านั้นอีก มันจังแนมบ่เห็น
นี่ล่ะได้ในหล่อนเพิ่นเอิ้นได้ในหล่อน
หูอยู่ได้แน่นอน
ได้หยิบผ้าจนตะกี้ยาวตะปะได้จังซั่นละหยิบผ้า
ได้ยาบ่ใส่
หือ
ยาบ่ใส่
บ่ต้องเอาใส่จักรหยิบ
ปู
เอาใส่จักรหยิบมันจังหยิบง่าย
โอ้น้ำเมียน มันไปปากก็มีมาปูใส่
มันมีทางเราแบบใหม่ แต่ก็ยังหมุนเหมือนเดิมเขาเอา
หยิบบ่มีทาง
แซ่บเด้อ
บักฝรั่งบ่
เมลอนนะ
หมกฝรั่ง
กินว่า
บ่หยังกินโลด
เลือดที่ต้องฝรั่ง
เว้ยว่าสิหัก มันไม่หล่อนไป ปูกินเบิดไป
หืม
ปูกินเอามาเบิดกินเบิดไป
ว้ายหมดแล้วเนาะตั้งจงไว้
เห็นไอ้ปู
ปูมาสื่อนะไม่ที่
จังสิกินหมดเดี๋ยวนี้อายุอันปูกินหมดสองหน่วยจังสิบ่
ตั้งน้อยเดียวเขาเบิด
อาเจียนออกหมด
จนสิขึ้นแล้วปูก็หนีเข้าวาวทำไมมันได้วะแต่ว่าหางวาวถ้าหางวาวมันใช่แบบนี้ไหมปูเบิ่ง
อืมที่เบิ่ง
บ่เห็นหู
หากะทิใช่บ่มันแซ่บ
แบบอุ้ยสะพัด
มีดตัดเล็บก็มีดตัดอีหลี มีดยาไว้นี่จักไปไสซะเนาะ
ถึงได้ของหวานไปวัดอยู่ แซ่บกว่าฟักทองพุ่นล่ะ
แม่นละเด้ บ่ใส่ซับ
เอาอีกบ่
เข็มใส่ อายุ อายุเห็นเข็มยาบ่ เข็ม
เฮ็ดปาก
เอามา เอามา บ่เห็น มันดวงน้อยหลายก็บ่เห็น
เฮ็ดปากเล่น อย่างยาก็เอาเสียงเย็บผ้าเย็บ
ฮะ
ยาก็บอกเสียงเย็บผ้าเย็บ
อันนี้ล่ะเสียงเย็บผ้า
อันนี้ไหม
อันใด มันมื่นตัวละ
นั่นละให้ดี
มันบ่อยู่ มันเป็นเสียก มันเป็นด้ายไม่ลง
นั่นนั่น
เขาว่า อันผู้ใดมีเป็นผ้าถุงโจงกระเบนนุ่งแฮ่งสิงาม ว่าเนี่ย ผู้เฒ่าว่า
ใส่กระดุมแล้วส่งกัน
โจงกระเบนนุ่งแฮ่งสิตรงล่ะ
อึดอยากให้นำเขา ผืนหนึ่งเขาซื้อมา 700
สีใด
สีอัน สีหยัง
สีลูกบัวเรื่องส่ง
สีมันนี่ล่ะ เต็มซื้อมาตรงเทพฯ มันจะ 700
มาทักถามมี อสม. ใหม่ มีเสื้อนั่น อสม. ไป มีแล้ว มันว่า เอ้า ผู้ใดเตรียมมันคือได้เร็ว เห็นของหมู่ก็ไปซื้อเอาแล้วมันว่า ตอบปังปังเลยคือกันมันก็ได้
ไอ้อันนี้นางติม
หนูก็เต้นนำหมู่ทุกปีนะว่าซั่น คืออยู่ว่าซั่น ก็เสียว่าซั่น สนิทกับหมู่พวกนะว่าซั่น เดี๋ยวหน้าว่าได้ก็บ่คือหมู่ หมอก็เลยถามว่าซั่น คนเก่งทั้งนั้นแหละครับ เขาเอามาซั่น
เพราะเพิ่นว่าปีกายนี่เขาเจ้าก็นุ่งโจงกระเบน ยายอันบ้านหนองหลัก
นุ่งยาง
ยายอันแม่ผู้บุญ
เล่านะผู้หนึ่งอะ
ย่างไปข้างนอกแล้วก็
มันยกมือไหว้ข้อยนี่ล่ะ คนหลายๆ ย่างเข้ามามายกมือไหว้เลย ลาวบ่ไหว้ข้อยโดนแล้ว อันข้อยบ่นซ่าเว้านำลาวจักเทื่อ สะพัดลาวบ่นซ่า สอนให้หมู่ฟังนี่ ว่าผัวนั่นหน้าเราเมียน้อย เจ้าของเป็นผู้สอนเนาะ อันนั้นเจ้าคักหลาย ปล่อยไป แต่นอนอยู่จังได๋